สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของรถถังที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกครับ คือเราเนี่ยเคยพูดถึงรถถังไปก็หลายรุ่นมากมายถูกไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพูดถึงรถถังดีๆ รถถังในตำนานรถถังที่แบบว่าเป็นรถถังสำคัญมากๆเลยในวันนี้แหละเราก็เลยจะเปลี่ยนแนวบ้างนะมาพูดถึงรถถังที่ห่วยสุดๆนะครับและรถถังที่ถูกขนานนามว่าห่วยที่สุดในโลกนะครับผมมีชื่อว่า Bob Semple Tank นั่นเองครับโอ้โห แค่ชื่อก็ดูแล้วนะว่ามันดูไม่ใช่รถถังที่แบบว่าชื่อดังอะไรเลยถูกไหมทำไมเราไม่เคยได้ยินรถถังชื่อนี้มาก่อนมานะครับผมเราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรถถังที่ห่วยที่สุดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับอย่างแรกเลยที่เราต้องรู้นะครับผมรถถังนี้นะครับได้ถูกสร้างโดยนิวซีแลนด์นั่นเอง ซึ่งนิวซีแลนด์เนี่ยโอ้โห ฟังดูแล้วทำไมนิวซีแลนด์จะต้องใช้รถถังล่ะนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นเกาะที่ห่างไกลแล้วก็ดูไม่ได้จะมีแบบพิษภัย ดูไม่ได้จะเป็นข้อพิพาทกับใครถูกไหมครับแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นี้เองเนี่ยก็เป็นครั้งแรกครับที่นิวซีแลนด์เองอ่ะกลัวสุดๆนั่นเอง เพราะว่านอกจากสงครามอ่ะจะเกิดขึ้นในฝั่งยุโรปแล้ว ในคราวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับสงครามโลกครั้งที่1มันได้พาสงครามนะครับผมเข้ามาอยู่ในเอเชียด้วยนั่นเอง และตัวเป้งแห่งเอเชียเลยเนี่ยนะครับผมก็คงหนีไม่พ้นญี่ปุ่นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อญี่ปุ่นเนี่ยขยายอำนาจมากมายมหาศาลนะครับผมนิวซีแลนด์เองอ่ะก็เริ่มที่จะกลัวแล้วครับเพราะฉะนั้นนิวซีแลนด์เนี่ยโอ้โห จากเดิมเนี่ยไม่ได้เตรียมกำลังทหารอะไรเอาไว้เยอะเลย ก็ต้องทำทุกวิถีทางให้ตัวเองเนี่ยนะครับผมมีอาวุธไว้ป้องกันตัวเองนะ แต่นิวซีแลนด์เองเนี่ยนะครับผมรู้ดีว่ายุทโธปกรณ์ที่ตัวเองมีในตอนนี้มันล้าหลังล้าสมัยสุดๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้ประเทศที่ต้องรบบ่อยๆ ถูกปะก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เยอะนะครับนิวซีแลนด์เนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรตัวเองเนี่ยทุกวิถีทางนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเรือด้านเครื่องบิน ด้านรถถังด้านอาวุธปืนอะไรต่างๆ ขอมาทุกอย่างนะแต่ในระหว่างเดียวกันนี่เองเนี่ยโอ้โหประเทศที่เป็นพันธมิตรจะให้อะไรมาได้เลยครับตัวเองก็อยู่ในสงครามนะครับผมเพราะฉะนั้นเองสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นของเก่าๆนะครับผมหรือแม้แต่ต้องเอาเครื่องบินโดยสารเนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้เป็นเครื่องบินรบด้วยซ้ำไปรถถังเนี่ยโอ้โหก็ต้องการปืนก็ต้องการเพราะฉะนั้นเองนิวซีแลนด์ก็บอกว่าเฮ้ยงั้นกูขออย่างเดียวไม่ได้ละกูต้องสร้างอาวุธของตัวเองมาบ้าง และคนที่นิวซีแลนด์มอบหมายให้มาทำโปรเจกต์รถถังเนี่ยนะครับผมก็คือ Bob Semple นั่นเองนะครับโดย Bob Semple เนี่ยเป็นคนที่ดังมากๆเลยกับเรื่องความจริงจังของเขานะครับผมคือเรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบไม่เล่นเลยนะครับจริงจังลุยงาน ประชาชนเนี่ยมั่นใจในตัวเขาครับ Bob Semple ก็ได้โปรเจกต์มานะ ซึ่งในโปรเจกต์นี้เนี่ยโอ้โห free of design เลย มึงจะทำยังไงก็ได้อะให้กูมีรถถังออกมานะครับ ซึ่งบ๊อบเองเนี่ยก็นั่งครุ่นคิดอยู่นานว่าเราจะทำยังไงดี ในตอนนี้โอ้โหนิวซีแลนด์เนี่ยเหมือนอยู่ในชั่วโมงที่แบบว่าดำมืดที่สุดอะ darkest hour ของนิวซีแลนด์แล้วมันสิ้นหวังมากๆ เราต้องรีบทำอะไรออกมาให้เร็วที่สุดครับ เพราะฉะนั้นบ๊อบเองเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียที่ว่า เฮ้ย ถ้าจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่เนี่ยมานั่งดีไซน์ตั้งแต่แรกเลยอ่ะโอ้โห มันทำไม่ทัน มันยากเกินไป มันเกินขีดจำกัด มันเกินขีดความสามารถของนิวซีแลนด์เกินไปครับ บ๊อบบอกว่างั้นเราเนี่ยเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วอะมาปรับแต่งให้มันเป็นรถถังดีกว่านะครับผมแล้วอะไรกันล่ะที่มีล้อมีลักษณะใกล้เคียงกับรถถังและต่อเติมได้เยอะๆบ๊อบเนี่ยก็ไปเจอรถแทรกเตอร์ให้นะครับ ซึ่งรถแทรกเตอร์นี้นะครับผมเป็นรถแทรกเตอร์ชื่อดังของโลกเลย จากอเมริกานะครับผมรุ่นนั้นมีชื่อว่า Caterpillar D8 นั่นเองครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยดังมากๆ และทำงานได้ดีมากๆนะครับในมุมของแทรกเตอร์นั่นเองครับผมณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังคงใช้กันอยู่นะครับผมแต่อัปเกรดมาเป็นรุ่น D8T แล้วนะครับเติม T เข้ามาตัวหนึ่งซึ่งบ๊อบเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยไอรุ่นนี้เนี่ย D8 ธรรมดาเนี่ยนะครับผมมีอยู่ตั้งประมาณ 81 เครื่องเลย 81 คันในนิวซีแลนด์ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำเนี่ยเอ้ยเราจะได้รถถังมา 81 คันเลยนะครับผมก็เลยได้เริ่มโปรเจกต์นะครับการพัฒนารถถังที่พัฒนาต่อมาจากรถแทรกเตอร์ ซึ่งมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่อัจฉริยะ มันเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยถูกไหมสร้างรถถังได้อย่างรวดเร็วเลยแป๊บเดียวมีกำลังพลมาแล้ว แต่พอทำไปทำมานะครับถึงวันเปิดตัวเนี่ยนะครับผมโอ้โหสาธารณชนได้เห็นเนี่ยก็ถึงกับเวอร์แดกเลยครับ เพราะมันดีไซน์แบบทุเรศทุรังมากนะครับผมไม่สวยเลยครับ แล้วตอนแรกเนี่ยนะครับผมจะแบบว่าดีไซน์ให้ติดปืนใหญ่ที่เอาไว้ยิงกับรถถังได้ด้วย anti tank bullet เนี่ย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาครับ ก็กลายเป็นรถถังขนาดเล็กที่มีเกราะมาแล้วก็มีช่องยื่นปืนกลออกมาเหมือนเป็นบ้านเคลื่อนที่อ่ะเป็นบังเกอร์เคลื่อนที่แล้วก็เอาปืนกลออกมา ซึ่งข้อเสียของมันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าหากลองไปเทียบกับรถถังของญี่ปุ่นที่สามารถมาบุกนิวซีแลนด์ได้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าคันนี้ทำห่าอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเป็นเหมือนแค่ป้อมปืนกลเคลื่อนที่เท่านั้นเอง ปืนกลก็ยิงปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนแม็กนะเป็นปืนกลแบบปืนกลธรรมดาเลยครับผม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยโอ้โห มันก็เลยกลายเป็นรถถังที่ห่วยที่สุดนะครับ อย่างรถถังของญี่ปุ่นเนี่ยตรงไปแล้วปุ๊บเลี้ยวได้ครับ อันนี้จะเลี้ยวทีต้องหยุดก่อน แล้วค่อยหมุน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 แล้วค่อยเลี้ยวนะครับ ระยะทางในการวิ่งต่อน้ำมันครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้แค่ 99 ไมล์นะครับผมถ้าเทียบกับรถถังญี่ปุ่นอย่าง Type 95 เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 130 ไมล์เลยก็เยอะกว่ากันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นนะครับผมก็คือความเร็วในการวิ่งยังไงเลยครับ เพราะในตัวของ Type 95 ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมวิ่งได้ด้วยความเร็วเนี่ย 28 ไมล์ต่อชั่วโมง ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ แต่ในมุมกลับกันเนี่ยนะครับผมทางรถถัง Semple ของนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ Bob Semple เนี่ยวิ่งได้เพียง 7.5 ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้น ก็โคตรช้านะครับผมและนอกจากนั้นเองเนี่ยถ้าเป็นรถถังเจอกับรถถังเองทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะมีแต่ปืนกลนะครับผมรถถังคันนี้เนี่ยก็ใช้ได้แค่ ยิงตัวของพวกทหารราบเท่านั้นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยโอ้โหไอเดียมันก็แบบไม่ work สุดๆเลยถูกไหมโดนยิงโป้งเดียวก็หายแล้วนะครับผมเป็นแค่แทรกเตอร์เอามาใส่เกราะ ก็เลยได้ทำจริงเนี่ยออกมาแค่ 3 คันเท่านั้นเองครับ แต่เรียกได้ว่าแม้ว่าจะแบบว่าโอ้โหดูว่าไร้ประโยชน์อย่างเงี้ยจริงๆมันก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างแหละครับผมประโยชน์ข้อเดียวของมันเนี่ยก็คือมันสามารถนะครับผมผลิตได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง แต่ผลิตจริงออกมาแค่ 3 คันนะครับก็เรียกได้ว่านะก็ขอขอบคุณ Bob Semple แล้วกันนะครับที่พยายามช่วยชาติของตัวเองถึงที่สุดแล้ว แต่ถึงว่ามันจะเป็นความล้มเหลวก็ตามเนี่ยเขาก็ภูมิใจในความสำเร็จของเขานะ ที่เขาได้ช่วยชาติในเวลาที่มันแบบดำมืดที่สุดยังไงก็ไม่ได้มาต่อว่านะครับผมแค่มันเป็นรถถังที่ขนานนามกันนะครับว่าเป็นรถถังที่แบบว่าแย่ที่สุดเลยคือแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรในการใช้ได้เลยนะครับอย่างรถถังที่เล็กกว่านี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ด้านความเร็วหรือว่าความคล่องตัวอะไรแบบนี้ถูกไหมครับอย่างอันเนี้ยเนี่ยโอ้โหมันคือรถแทรกเตอร์อัปเกรดเท่านั้นเอง และนี่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของรถถังที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกมากันได้นะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ